ปรบมือต้อนรับแฮงๆ สวัสดีครับ ผมชื่อนายวัชระ วิริยภูลนะครับ ชื่อเล่นชื่อเติ้ลครับผม เป็นนักศึกษาแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ 4/2 นะครับ ครูที่ปรึกษานะครับ ครูแสงอรุณ ศรีมหาชัยครับ มีใครรู้จักบีทบ็อกซ์บ้างครับผม รู้จักไหม <laughs> ตอนนี้นะครับ ถ้าใครมีอุปกรณ์ที่อัดวิดีโอได้นะครับ ให้เอาขึ้นมานะครับ เพราะผมจะเล่นครั้งเดียวและจะไม่เล่นซ้ำอีกนะครับผม พร้อมไหมครับ พร้อมไหม ขอเสียงหน่อยครับผม รีมิกซ์ To the Harlem Shake.
เฮ้ ขอเสียงหน่อย ใครตบมือขอให้ได้แฟนใหม่ ขอบคุณครับ
จบไปแล้วนะครับหนึ่งการแสดงโชว์ดีๆนะครับในวันนี้นะครับ